อันนี้คือปลายังครับพี่น้อง มันคือปลาอะไรเนี่ย ปลาปลาเป็ดเหรอ ปากเหมือนเป็ดเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร น่าจะเป็นปลาทะเลแหละ ครับพี่น้อง นี่เป็นปลาจริงครับ อันนี้ปากนะครับผม มันเป็นปลาไหลบ้านเฮาครับ ให้อยู่ในหางเล็กๆเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ปลาไหลนะครับ ผมคิดว่าไม่ใช่ปลาไหลแน่นอนเพราะว่าดูจากลักษณะแล้ว นี่หัวมันมาหอนนี้นะครับผมนี่ตา นี่ตัวนี้เป็นปากนะครับ ปากยาวเป็นปลาโถท่งไงวะ นี่ครับ พี่น้อง สุดยอด เดี๋ยววันนี้จะทำเมนูนะครับ พิเศษครับเชฟเอนะครับผมเชฟชินกรที่เรานะครับผม บอกเอชื่นชมนะครับ นี่เราไปติดตามพี่น้องว่าจะเฮ็ดหยังกิน นี่ครับ เชฟชินกรนะครับผมเฮ็ดหยังกิน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอาท้ายรูปท้ายเป็น นี่ครับเอฟเชฟเอนะครับผมวันนี้ได้ปลาปลาอะไรพี่น้องปลาหยัง นี่ครับเบื้องที่เลย
นะครับมาเบิ่งกัน
อืม
ว่าสิเฮ็ดหยังกินเบิ่ง
เดี๋ยวครับเอ เชฟเอสิชื่นชมนะครับผมเสียยังให้กินนะครับไปเบิ่งนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ผมไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ ไปนะครับ ติดตามนะครับผม นี่ครับ พี่น้องวิธีทำว่าสิอ้อมคือปลาไหลบ้านเฮาสิแซ่บบ่พี่น้อง นะครับ อันนี้ปากนะครับ ผมเฉพาะส่วนปากนะครับ ตรงหัวอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ครับ มันจะคือปลาไหลบ้านเฮาหรอวะสส
ว้าว
เห็นบ่ใส่มัน กินปลาหน่อยกันโอ้กินปลาอะไรวะ โอ้ดูดูลูกปลาข้างใน โอ้ นี่ครับปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับ ปากเล็กๆทำไมมันกินได้วะ นี่ครับ ส่วนปากแค่นี้นะครับ ส่วนปากนะครับ ปากแค่นี้เองนะครับ ครับ
กระดูกสันหลังคือยังปลาหมึกนี่
อืม
คือยังกระดองปลาหมึกนี่
เห็นบ่
สันหลังคือยังปลาหมึกหมึกหอมไหม
บ่รู้ บ่เคยเฮ็ดกินคือกัน อืม ปลาไหลนี่แหละ เห็นบ่ออมคือปลาไหลนี่แหละ นะครับนำมาสับเป็นท่อนๆนะครับชิ้นๆเลยนะครับนี่อ่อมปลาไหลนะครับผมปลาไหลทุ่ง
ก็แซ่บ พี่น้องเอ้ย
อืมเอาหัวนะเบิ่งดู <laughs> หัวเอาแต่หอดมันพอแล้วหัวมันบ่ต้องเอา เอาเอาหอดกระดูกเอาบ่ มันกินบ่ได้
เนื้อมันนี่นี่
แม่นบ่
นี่
เอาลองเบิ่งเอาใส่ลงไป
นี่มีเนื้อ บ่จะเฮ็ดจั่งใดสิแล่เอาเนื้อมันจั่งใด
บ่เอาปานนั้น ปลาอีหยังพี่น้อง เบิ่งหัวนี่ นี่หัวนะครับ นี่หัวอย่างเดียวนะบ้านปลารสบ้านเฮาบ่แม่นครับ บ้านปลา ครบเครื่องนะครับผมใบบักกูดผัดเผ็ดผัดชาก็ได้นะครับผม นู่นเชฟเอเพิ่นเฮ็ดอิหยังบ่รู้นะครับ เฮ็ดเมนูหยังครับมื้อนี้
เมนู ผัด
คิดว่า
มักบ่ผัดเผ็ด
อืม ลองเบิ่งนะครับว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บบ่ครั้งแรกนะครับผม
ผัดเผ็ดนะครับผัดเผ็ด
อืมฮัตชิเมเตะนะครับ มันคือปลาอะไรนะครับ ทีนี้ซักกะน่านะครับน้ำมันนั่นเดสกา น้ำมัน
ในวันมันบ่เว้านำเรา
นี่ครับ วันทำผัดเผ็ดนะครับเอามาผัดเอามาทอดก่อนนะครับผมผัดเผ็ดทอดกรอบหน่อยแซ่บคือปลาดุกนะสสเนาะ นี่ครับเชฟเอกำลังมาคอมเมนต์ทำกับข้าวแซ่บๆเลยกินเลยนะครับพี่น้องให้เพื่อนๆ
มามาครับ
กินนะครับ
ปลา
ในครัวกระบืดนะครับน่ากิน
บ่ทัน
เพราะว่าเป็นเป็น
บ่จักว่าคือปลา
ไก่ทอดเป็นไข่ดาวนะครับผมเอเล่นะครับผม ครับหลายอย่างนะครับกินข้าวแต่ว่าไปหาแนวมากินนะครับ
คอยติดตาม
อืม เดี๋ยวนำมาทอดนะครับผมทอดให้มัน กรอบๆนะครับเอากรอบเลยนะครับผัดเผ็ดแบบปลาดุกเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปติดตามวิธีทำต่อนะครับผม นี่ครับพี่น้องในครัวก็เบิดน่ากินแล้วนะครับแต่ว่าก็กินของแปลกซื่อๆ นี่ครับเราเอนี่ครับเชฟเอนะครับ เชฟเอชื่นชมนะครับตำเครื่องนะครับใส่ พริกแดงพริกเขียว ใบมะกรูด กระเทียมหอมแดงนะครับใส่ลงไปนะครับโขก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 ให้มันเข้ากันนะครับผม โขกโขกเข้าไปนะครับโขกโขก เชฟเอทันโจบีนะครับหรือวันเกิดนะครับผม นะครับ นะครับถ้าไฟวับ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  เตรียมพัดเต็มที่นะครับ นะครับ ลงไปแล้วครับนี่ครับโอ้โหนะครับควาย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  สุดยอดนะครับผม
ใส่หอมนะครับเนาะ
อย่าไป นะครับ หน้าตานะครับ หลังจาก ผัดเผ็ดนะครับแซ่บนะครับ เดี๋ยวได้ นี่ครับน่ากินเนาะพี่น้อง เซฟเสียนะชิ้นก่อนนะครับนี่ครับ
เหมือนกันครับ
ใส่ลงไปในจานนะครับผมนี่ครับ รสชาติว่าต้องบอกกันนะครับเอาตามใจชอบนะครับผม ใส่ไปก็ลืมสูตรไปแล้ว <laughs> เคยมักเผ็ดมักเค็มมักเปรี้ยวก็ใส่ลงไปนะครับ นี่ครับหน้าตาความแซ่บนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวได้ไปกินน้ำกันนะครับ นี่ครับรสชาติความแซ่บอยู่ตรงนี้นะครับผม ผัดเผ็ด ปลาอะไรปลาไหลทะเลหรือปลา โหดพงก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้จักชื่อนะครับผม นี่ฮงโงนี่ฮงโงนี่ทากุระอะไรไม่รู้ ครับพี่น้องมากินน้ำกันนะครับวันนี้ มี ผัดเผ็ดปลาตัวตะกี้ไหมครับปลายังดอกเขาเจ้าเอิญปลาทะเลนั่นแหละแล้วก็แกงอ่อมเนื้อนะครับผม มาครับพี่น้อง มากินน้ำกันครับ แซ่บเพื่อเอานะครับผมมื้อนี้ บ่แซ่บแต่คนป่วยคนว่า